แต่แดนใครอยู่เชียงใหม่และยังไม่เคยไปร้านนี้บ้าง คือแต่ไปเจอร้านอาหารร้านหนึ่งในห้วยตึงเฒ่ามาค่ะร้านนี้บอกเลยว่าอาหารแต่ละอย่างคือน่ากินมากที่สำคัญราคาดี
ค่ะ
แล้วก็มีซุ้มให้นั่งชิวๆแบบนี้หลายซุ้มเลยนะสำหรับใครที่ยังไม่เคยไปนะคะ
สำหรับ
ขั้นตอนแรกก็จะเสียค่าเข้าห้วยตึงเฒ่าคนละ ยี่สิบ บาท หลังจากนั้นก็เลี้ยวขวาแล้วก็ตรงมาเรื่อยๆได้เลยค่ะ จนมาเจอป้ายที่เขียนว่าหาดทรายขาวแล้วก็เบี่ยงซ้ายเข้าไปได้เลยนะ ร้านนี้เขาจะชื่อว่าร้านครัวริมหาดนะคะ เป็นร้านเบอร์ที่ ห้า พอมาถึงแล้วก็ลงไปเลือกซุ้มที่นั่งเองได้เลยค่ะ ร้านนี้เขามีให้เลือกหลายซุ้มเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วซุ้มก็คือกว้างมากๆเป็นซุ้มที่สามารถนั่งห้อยขาชิลๆแบบนี้ได้ทั้งวันเลยอะแล้วเมนูอาหารของเขาก็คือมีให้เลือกหลายอย่างเลยนะคะ
เป็น ค่ะ
ส่วนมากก็จะราคาดีงามคือหลักร้อยทั้งนั้นเลย นี่และหน้าตาอาหารของเขาก็จะน่ากินประมาณนี้เลยอันดับแรกขอแนะนำเมนูนี้เลยและนี่ก็คือทับทิมฟูค่ะ
อัน
เป็นเนื้อปลาทับทิมทอดแบบฟูๆคือแบบกรอบอร่อยแล้วก็น้ำจิ้มดีมาก
ค่ะ
หรือจะเป็นเมนูนี้ทับทิมลุยสวนก็อร่อยเหมือนกันค่ะ เมนูนี้เขาจะมีความเผ็ดแซ่บนิดนึงนะสำหรับใครที่ชอบกินเมนูปลาทอดแบบแซ่บๆต้องสั่งเลย ไปต่อกันที่เมนูต่อไปกันต่อเลย และนี่ก็คือเมนูห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อนค่ะห่อหมกที่นี่รสชาติดีเนื้อเน้นๆแล้วก็ทะเลจัดเต็มแบบนี้เลยนะต้มยำทะเลรวมหม้อนี้ก็คือแซ่บมากแปะซาปลาช่อนแบบนี้ก็มีค่ะ
ค่ะ ต้ม
หรือว่าจะเป็นหมึกนึ่งมะนาวแบบนี้ก็คืออร่อยถูกใจมากๆ ใครชอบกินยำผักบุ้งกรอบร้านนี้ก็แนะนำเลยนะหนึ่งเมนูที่ใครมาแล้วไม่สั่งไม่ได้เลยก็คือกุ้งเต้นค่ะร้านนี้คือแบบกุ้งเต้นสดมากได้มาแล้วก็ต้องรีบเขย่าให้มันเข้ากันเลยค่ะนอกจากนี้ที่ร้านนี้ก็ยังมีเมนูอื่นๆที่น่ากินอีกเยอะเลยนะเอาเป็นว่าใครกำลังมองหาร้านอาหารนั่งชิลบรรยากาศดีๆแบบนี้ก็ลองแวะมาร้านนี้ได้เลยค่ะร้านเปิดทุกวันตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็นเลยค่ะใครชอบแบบนี้ก็แวะมานะส่วนวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
ใคร อีก ได้ ค่ะ เอา ค่ะ ค่ะ